สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MookNaphat นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 ที่ไต้หวันนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมมุกตื่นเช้าขนาดนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของมหาลัยเฉิงต้านะคะ NCKU ที่มุกมาเรียนนะ ซึ่งทางมหาลัยก็มีกิจกรรมพาเหรดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งให้นักเรียนต่างชาตินะคะ เข้าร่วม ก็คือเหมือนแต่งชุดประจำชาติเดินพาเหรดนะคะ มุกก็เลยต้องตื่นเช้าแบบนี้นะ ช่วงเนี้ยที่ไต้หวันอากาศหนาวมากแล้วนะคะ อย่างวันเนี้ยอุณหภูมิข้างนอกก็คือ 18 องศาทุกคน แล้วมันแบบเป็นอะไรที่ตื่นยากมากนะคะ อากาศหนาวๆแบบนี้เนาะ ก็นี่เดี๋ยวมุกจะแต่งหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวมีนัด 6:30 เพื่อไปแต่งตัวชุดไทยค่ะ ก็ขอเวลาแต่งหน้าสักครู่นะคะ ช่วงเนี้ยที่หน้ามุกมีแบบรอยแผลเป็นจากสิวนะคะ เหมือนเป็นรอยแดง ซึ่งแบบยังไม่หายก็เลยเครียดเครียดอยู่นะ งงมากเลยอะอยู่ที่ไทยกับอยู่ที่แบบไทเปยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลยนะคะ นี่ช่วงนี้ก็พยายามรักษาอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวกิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ การเดินพาเหรดของคนไทยจะเป็นยังไง งานวันเกิดของมหาลัยเฉิงต้าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันได้ภายในวิดีโอนี้กันเลยค่ะ แต่ตอนนี้ขอไปแต่งหน้าก่อนนะ คือหน้าสดมากจริงๆตอนนี้ ตอนนี้เกือบ6 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวมุกจะไปปลุกเพื่อนๆข้างล่างนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันกันนะคะ ขวัญ จะ6 โมงแล้ว จะ6 โมงแล้ว นี่นะคะมุกก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างว่าลูกแก้วกับขวัญแต่งตัวเสร็จหรือยังนะ ถ้าแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปที่คณะนะคะ เพื่อไปแต่งตัวกันค่ะ มีคนแต่งหน้าหนึ่งอัตราค่ะ <laughs> ไหนดูซิแต่งยังไง
อ้าวยังไม่ได้แต่งเลย
ไม่เห็นแต่งหน้าเลย
แต่งแล้วไงแต่งแบบปกติอ่ะ
ตอนนี้กำลังจะแต่งตัวนะคะ
เอ้ยกูไม่รู้เลยอะตื่นเต้นอะ
เขินเขินเขินก็หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จทุกคนเสร็จก็ปั่นจากบ้านมาที่คณะนะ มาแต่งตัวให้พี่ไอช่วยแต่งนะคะ เป็นคนเดียวที่รู้แล้วล่ะที่จะแต่งยังไงชุดไทย
ใช่ อ่ะดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
ชุดก็จะงงๆนิดนึงคือ mix and ไม่ match เข้าใจปะ
<laughs>
เป็นสไตล์สมัยใหม่
มาในธีมม่วงชมพูยูนิคอร์นนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
พี่ไอเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องวันนี้
เขินจังเลยค่ะ มะเขือม่วง
ม่วงชมพู
แนะนำตัวสิคะเจนาว
สวัสดีค่ะ เป็นครั้งแรกที่ออกช่อง MookNaphat นะคะพูดช่องถูกปะ
ถูกค่ะ
เย้
นี่นะคะหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการแต่งชุดไทยค่ะ แต่งตัวสิ
เออเลยเลยไหม
เดี๋ยวให้นาวแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่ามะเขือม่วงของเราจะแต่งเป็นอะไรนะคะ
One eternity later.
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้ง
เขาเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วค่ะ ทั้งแต่งตัวและทำผม
ความสามารถอะมึงแล้วคิดดูถ้าพวกเราอะก็คือแบบง่อยกระรอกหมอบกระแตมากแม่
ตอนนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองกันแล้วนะคะ
กี่โมงเขานัดกี่โมงตอนนี้กี่โมง
ตอนนั้น8 โมงมันปิดป่ะ
เสียงดีขึ้นเยอะเลยพี่
ฮัลโหล
ตื่นเต้นก็ไม่ตื่น
นี่นะคะก็แต่งตัวเสร็จแล้ว และนี่เดี๋ยวกำลังจะไปที่ iSat รายงานตัวว่าแบบมาเดินแล้วนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเคลื่อนขบวนไปกันละค่ะ โบกมือหน่อยทุกคนโบกมือหน่อย นี่นะคะอาหารเช้าเราที่เขาเตรียมไว้ให้นะสำหรับคนที่ลงชื่อนะคะ ก็จะมีแซนด์วิชกับชานะสาวๆอร่อยไหมคะซิส
อร่อยมากค่ะ
จะไปเก็บแชร์เมื่อไหร่คะ
วันนี้ค่ะ
แม่หญิง
หญิงไทยใจงาม
ท่านผู้นำ
คือไหม
นี่ชุดไทยหรือเปล่าคะ
ไทยแล้ว
เอามาจากไหนคะ
จากเชียงใหม่ครับ
อร่อยไหมคะน้องต้าโชว์ธงเร็ว ตอนนี้เรากำลังหลังจากกินข้าวเสร็จก็กำลังจะมารวมพลกับชาติอื่นๆแล้วนะคะ มันมีหลายชาติมากเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ อุ้ยนี่พูดอะไรอ่ะ
I don't wait for you. You cover.
ฉันด้วยนะ MookNaphat
มุกมุกโบกมือเร็ว
สวัสดีค่ะกำลังช้อปปิ้ง 11 11 อยู่นะคะ 11 11 ก็ต้อง
หลังจากที่ตรวจอุณหภูมิอะไรเสร็จแล้วเขาก็ให้เข้ามาที่สนามเหมือนสนามวิ่งมั้งของที่เนี่ย อันเนี้ยไม่เคยมาก่อนนะ ก็น่าจะต้องเดินแถวๆนี้มั้งคะมุกก็ไม่แน่ใจนะ ก็ตามๆเขามา แต่ก็คือแดดเริ่มร้อนแล้ว ตอนแรกอากาศจะเย็นๆหน่อย อันเนี้ยเริ่มร้อนแล้วนี่รอคนอื่นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้อง ไปเข้าแถวอะไรอย่างนี้มั้ง เดี๋ยวดูกันนะว่าจะเป็นยังไง
三团制，成大管弦乐社在过去数年，不论是管乐合作、弦乐合作以及各项重奏团，皆于全国学生音乐比赛中获得优异。各单位共同完成。今日的节目包括本校竞技啦啦队和管弦乐团的表演、教职员工趣味竞赛、大队接力决赛、带式橄榄球示范表赛，精彩可期。感谢在场所有朋友的共同参与，也请给我们筹备单位最热烈的掌声，谢谢他们辛苦了。
ขอเดินแฟชั่นค่ะ
ไม่น่าได้นะไม่ถูกเด็กไป
นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะงานวันนี้ค่ะ
สนุกมากค่ะ
ตากล้องกิตติมศักดิ์นะคะของวันนี้นะคะ เพราะว่า เป็นทุกอย่างให้ดูมุกแล้วจริงๆ นี่นะคะเราออกจากสนามเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะไปไหนคะ
จะไปต้น
เดี๋ยวนะ
ทรีนะคะ เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของที่ NCKU เพื่อไปถ่ายรูปรวมค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปรวมคนไทยนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถิงถิงรู้สึกยังไงคะวันนี้
MookNaphat MookNaphat MookNaphat
เกลียดนะ คือวันนี้ทุกคนแซวเก่งมากบอกเลย
สวัสดีค่ะนี่คือช่อง MookNaphat
ขอบคุณทุกคนที่ให้การ support เรานะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
<laughs>
โชว์สบายได้ปะ
ได้สิ
นี่
น้องเล็กของบ้านนะคะ
안녕하세요
เอ้ย
เจียวทิงยา
ฮัลโหล เดี๋ยวใหม่ดูแบบ
แม่หญิง
ไปแล้ว
ค่ะทุกคนแล้วนี่ก็คือภาพบรรยากาศงานวันเกิดมหาลัยเฉิงต้านะคะ ที่ว่าคนไทยมาร่วมกิจกรรมเดินพาเหรดแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ รองานหน้าใหม่นะคะฝากติดตามช่อง MookNaphat ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มุก